นะไม่นะครับนี่ มีการถอยเลยครับถอย มาแล้วครับ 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 ปล่อยปล่อยมากก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเตลิดนะครับ นะครับต้องมีเห็นไหมครับ มาแล้วครับมาแล้วครับหนุ่มลอยอีกหนึ่งเชือกของเรา เจอน้องหมาไม่ได้เหมือนกันนะครับนี่ จะวิ่งใส่เลยนะครับเหมือนกันนะครับนี่ <laughs> หนุ่มน้อยอีกหนุ่มเชือกนะครับนี่หนุ่มลำใหญ่ ขอเกลือก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ถูกกับอ่าน้องหมานะครับ น้อย เกลือกอีกแล้วครับหนึ่งเชือกงานนี้ชอบนะครับ นู่นนะครับนู่นนะครับ พยายามจะ พยายามจะอ่าหันมาหาน้องหมาตลอดเลยนะครับ ไม่ถูกกันนะครับ มาครับจะจะมาหาน้องหมาอีกแล้วครับนะ จะมาเล่นกับน้องหมานะครับนะ ใจเย็นดิไฟดวง ปีนขึ้นเขาแล้วนะครับไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวจะเตลิดนะครับ มาแล้วประสานหาแต่น้องหมาเลยนะครับ พยายามวิ่งใส่น้องหมานะครับนะ เออเออ เออ ติดโฟงกับล่วงมาแล้ว เออนะครับ เล่นแรงไม่ได้ครับเดี๋ยวเตลิด ไปแล้วนะครับนะ แต่ปล่อยนี่แลนใส่หมาแน่นอนเลย นะไม่นะครับนี่ มีการถอยเลยครับถอย นะไม่นะครับนี่ มีการถอยเลยครับถอย มาแล้วครับ มาแล้วครับ ผมผมจะตกคลองกันนะครับพ่อหนุ่ม ไปแล้วครับไปไหนเนาะนั่น
โอ้ยโอ้ยมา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 เฮ้ย
เออ ปล่อยปล่อยมากก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเตลิดนะครับ นะครับต้องมีเห็นไหมครับ ถอยหลังให้เลยนะครับนะ โอ้กล้อง พยายาม นี่ครับต้องมีควานกำกับนะครับ ถ้าเล่นมากเตลิดแน่นอนนะครับดูนะครับ หนุ่มล่ำใหญ่ ที่ผมก็ กิ้งเกือก <laughs> ตกข้าง <laughs> ตกข้างโค้งนะครับ จะจะให้ไม่จับนะครับเลยนี่จะไม่ให้พ่อควานจับแล้วนะครับเลย เดี๋ยวจะเตลิดนะครับ บางครั้งก็ใช่ว่าจะดีนะครับ ต้องเล่น อยู่ในความดูแลของควาน ไม่อยากกลับแล้วนะครับตอนนี้ ไม่อยากกลับแล้วครับติดใจนะครับ ไปแล้วครับ ไม่เชื่อไม่ไม่อยากจะเชื่อ คำสั่งพ่อควานแล้วนะครับตอนนี้
ความพอควานแล้วครับ
ไม่ฟังแล้วนะครับดูครับจะเป็นยังไง
ไปบ้านนะครับ
เขามีแต่พ่อควานเดินนำหน้านะครับ อันนี้พ่อควานต้องไล่ช้างกลับบ้านนะครับดูนะครับ ไม่ไม่ไม่อยากจะเชื่อฟังแล้วครับเลย ดู ดูพ่อควานจะเอาตัวรอดยังไงนะครับจะเอากลับบ้านได้ไหมนะครับ ผมก็ต้อง วิ่งหาที่สูง
จอย
โคก
จอยไอ้โต๊ะอาจารย์จอย
โคก ต้องหาของมาล่อนะครับ
เอาอาหารนะครับมาล่อก่อนนะครับ
น้องรู้สึกว่าจะเล่นแรงเกินไปแล้วนะครับ
มาล่อนะครับจะได้ อาจจะ
เพราะว่าเริ่มจะเอาไม่อยู่นะครับ เห็นกลางหูมาผมก็ทิศพงก็ตกไปฝั่งนู้นนะครับ ผมก็วิ่งปีนมาฝั่งนี้นะครับ
ใจเขายังไม่ได้นะครับถ้าใจเขาเต็มร้อยนี่เขาไล่แล้วนะครับ
ใช่ครับเขาก็แบบกลัวๆกล้าๆคำสั่งพ่อควานเนาะ
ใจยังไม่เต็มร้อย
ครับ แต่พ่อควานยังเอาไม่อยู่นะครับตอนนี้ ยังไม่เชื่อเท่าไหร่ ไปนะครับ
ได้แล้วครับ
ได้แล้วครับ เกือบแล้วครับเกือบปาลาบกันนะครับ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับมาให้ได้รับชมนะครับพ่อหนุ่มล่ำใหญ่
ไปแล้วครับได้เรียบร้อย
ก็อย่างบอกครับบางทีเล่นก็ดีนะครับแต่ถ้า แรงไปก็เตลิดนะครับ ครับเดี๋ยวเตลิดนะครับเอาไม่อยู่นะครับ แต่ดีที่พ่อควาน อ่า พยายาม บังคับนะครับก็คือไม่ทิ้งห่างนะครับ พยายามดูเขาตลอดเหมือนกันนะครับ
ก็ขออนุญาตลงคลิปแค่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ดูครับต้องเอาอาหารมาละ นะครับเอาอ้อยมาให้นะครับนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเตลิดนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูโซนฝั่งหลังของผมนะครับจะเป็นยังไง ดูนะครับนี่ พวกผมอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ถ้าตกลงไปนี่ก็ผมก็นู่นเลยนะครับท่อเลยนะครับเนี่ยที่น้องมาเล่นตรงนี้นะครับนี่ คือด้านนี้จะเป็นเหวนะครับที่น้องธันวาเล่นเมื่อกี้นะครับ น้องหมาก็ไปเล่นน้ำนะครับผมก็ นู่นนะครับทิศพงศ์ก็เป็นไงครับเมื่อกี้
นี่ครับถ้าถ้าไล่มาเราต้องลงตรงนี้นี่
อ่าใช่
เพราะว่าเขาลงไม่ได้อยู่แล้ว
ลงไม่ได้อยู่แล้วนะ นะครับ
หรือไม่ก็วิ่งหรือไม่ก็วิ่งลงน้ำสระ
เขา เขาตื่นน้องหมาหรืออะไรครับเมื่อกี้
เขาตะเลิด
เตลิดเล่นมากใช่ไหม
คือการเล่นไงพอเล่นไปเล่นมาแล้วตะเลิด
อ่า
อารมณ์ปลดปล่อยเกินไป
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่ฟังควาญแล้ว
อ่า
จะเป็นอย่างนี้นะครับช้างถ้าถ้าตะเลิดแล้วเอายาก
ครับ แดดดีนะครับที่สามารถเอาอยู่นะครับเมื่อกี้
ยังไม่ใจยังไม่เต็มร้อยครับถ้าใจเต็มร้อยไล่พวกเราแล้วเมื่อกี้
ก็ อ๋อ วิ่งใส่ ครับผมผมก็วิ่งปีนมาตรงนี้เลยครับ
ก็วิ่งถ้าถ้าถ้า
เออ อ่าถ้ามีอะไรฉุกเฉิน
ถ้าเขาใจเต็มร้อยเขาวิ่งใส่พวกเราแล้ว
บ่
อ่าที่จริงเขาจะวิ่งใส่พวกเรานะครับ
อ๋อ
ใจเขายังไม่เต็มร้อยไง
อืมนะครับนี่ก็เป็นความรู้นะครับ อีก
เราก็ต้องเห็นไหมผมพยายามมา
อ่า
นี่
<laughs> ก็อันตรายเหมือนกันนะครับคลิปนี้นะครับ
ตรงนี้คือช่วยได้เราอย่างน้อยเราก็วิ่งลงปุ๊บนู่น
เออ อ่าใช่เขาก็คงจะไปตามเราไม่ได้
ใช่ใช่กว่าเขาจะไปตามเราได้เราก็นู่นไปถึงนู่นแล้ว
อืม ใช่ครับ ก็นี่นะครับคลิปเล็กๆสั้นๆนะครับพาไปรับชมบรรยากาศยามเย็นกันนะครับกับ น้องหมาไอแล้วก็น้องช้างนะครับก็อย่างที่บอกครับถ้าเล่นมากก็เตลิดนะครับก็มีควานมีอะไรดูแลนะครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากๆที่เข้ามารับชมนะครับ มีข้อสงสัยมีอะไรนะครับแนะนำติชมกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ